เฮ้ นี่มันเกม Minecraft Minecraft ที่คนอื่นเล่นกัน ใช่ นี่คือเกม Minecraft ใช่ เออ ภาพมันก็โอเค เออ เออ ว่าแต่ มาเล่นไงเนี่ย ใช่ หลังจากที่ไปค้นหาวิธีการ Google นั้น ให้เรานั้นต้องต้องตัดไม้ก่อน ต้องตัดไม้อย่างรวดเร็ว อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นคือการสร้างบ้าน แต่ก่อนที่จะสร้างบ้าน เราต้องกดคราฟไม้เพื่อให้ไม้กลายแปรรูปก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บต้องเอาไม้มาทั้งหมดเพื่อไปแปรรูป อย่างรวดเร็ว นี่เป็นไง ต่อไปหาสถานที่ในการสร้างบ้าน ตรงไหนจะสร้างบ้านได้ดีวะเนี่ย เอาตรงนี้แล้วกัน เพราะตรงนี้มันเป็นดิน โอเคมา เดี๋ยวเริ่มสร้างกันเลย หมูเราไป อ่ะพอ เออในที่สุดก็เสร็จบ้านแสนสุข เออว่าแต่ทำไมไม่มีราคาเลยเนี่ย เปิดเอาให้ เอามา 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 นี่ ได้ครบแล้ว ต่อไปก็ ใส่ หนึ่ง ใส่สอง ใส่สาม ใส่สี่ ใส่ห้า ใส่หก เรียบร้อย แค่นี้ก็น่าจะเหมาะกับการไปขุดเหมือง เอาไม้ไปด้วย นี่ตัดมาเยอะ แล้วก็เอาดาบกับทอสที่เราสร้างไว้เป็นปีมชาติได้ เออไหนอาหาร นี่เนื้อหมู เออถึงเวลาแล้วนี่มันเยิดลำยามฝนตก โอ้กินหมูกัน ดูแลวทานลิ้นจะพันกันนะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ดีได้เห็นทันก่อน นี่มาเซ่ มาเซ่ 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 เราจะไปไหน เฮ้ย ไม่กล้าสู้กูหรอก อืม เดี๋ยวออกไปตัวตัวเลย ไหนอยู่ไหน อ๋อ นี่อยู่นี่ นี่นี่ นี่ หอยสักที กระโดดฟันหัว โอ้โห เกือบแล้ว กระโดดฟันหัว เออ ตายาตาเย็นเหลือเกิน บ้านแสนสุข ไป ไปหาเหมืองขุดแร่ดีกว่า จะมีเหมืองไหมเนี่ยแถวนี้ หายากหาเย็นด้วยช่วงนี้เหมือง โอ้โห มันเริ่มเลย นี่ใหญ่กว่านั่นของผู้หญิงนั่นเนี่ย หมายถึงแขน เออ ไหนดูซิ มีอะไรขุดมั่ง โอ้ยมืดเว้ย ปัดทอดกัน เด้อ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 โอ้ชีวิตดี เออ ชีวิตดีของเต็มเลย โอ้เพชร What is diamond โอ้เดี๋ยวทำค้างตรงนี้ก่อนมันตก นี่รอบขอบรอบขอบ นี่มาเวลาขุด ติดอะไรวะเนี่ย นี่ได้แล้ว โอ้ถ้าไปฝั่งนู้น ไปไม่ยาก แต่ถ้าตกไปนี่ได้ได้กลับบ้านเก่าเนี่ย เอามาหินหมดอีกก็เถอะ นี่ค่อยๆต่อไป จึ๊บจึ๊บ โอ้ตอนนั้นจะมีอะไรวะเนี่ย เออไปต่อไปต่อต่อไปเรื่อยๆ จึ๊บนี่ โอ้โหถ้าตกไปเนี่ยได้กลับได้ไปบ้านเก่าจริงเนี่ย ฮึบ โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ตัวอะไรยิงกูโอ้โห ไอกระดูก ไอกระดูกสามร้อยห้าสิบเอ้ย เย้เผลอเลยจะทำกระดูกไข่กิน ไม่รู้จักหรอกไปแล้ว ไม่เห็นไม่เห็นโอเค เออ โอ้มีของมีแร่เต็มเลย เลยก่อนเลย โดเลยก่อน ไหนดูสิโอ้ ไดมอนด์ ดูสิ เออ นี่อะไรเนี่ย โว้ โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย อืมมีแร่ไหมเนี่ยแถวนี้โอ้โหหายากจริงๆแร่มันอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ มันจะได้ขึ้นบนเนี่ยเออเจอแล้วสักที หายากหาเย็นจริงๆในแร่เนี่ยอ๋อมีอันเดียว เออชีวิต ไหนดูซิมีอะไรอีกไหมเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ ไฟ โอ้โหพร้อมเลย นี่ถ้ามีข้าวพร้อมเนี่ยโอ้อร่อยเลยไม่ใช่แล้วมันรถไฟ เอออันนี้ต้องเข้าใจมุกก็ได้ โอ้ หมู่บ้านใต้ดิน ไม่รู้ว่าทำไมครับมีหมู่บ้านใต้ดินด้วยอืมครบเลย โอ้ดีเวนเจอร์อะไรเพชรไหม คงไม่สนใจหรอก อืมโอ้โหไปยืนบนหลังคากันเลย โอ้สวยมากเลยหมู่บ้านนี้ ไหนดูสิ เฮ้ย อืมบ้านนี้แปลกดีเว้ยเอาลาวาขึ้นมาได้ ไฟไม่ไหม้อะเนี่ย แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี โอ้ เฮ้ยสวัสดีพวกทำอะไรกันนะโอ้โห ยืนได้ท้าเสียงมาก ไหนดูซิมีอะไรมั่ง ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ก็เป็นหมู่บ้านปกติทั่วไปแต่เสือกอยู่ใต้ดิน มันหนีน้ำท่วมกันได้ไงเนี่ย ไหนดูซิดีเพื่อน ไหนบ้านนี้มีอะไรมั่งบ้านนี้ ไม่มีอะไร อืม ไหนดูซิลงลงจะลง ลงแบบ hardcore ป๊อกก็ให้โอ้โห โอ้ มีลาวาด้วยลาวาแบบไม่จำกัดใช่ไหม ไม่รู้มั่วไปก่อน ไหนดูซิมีอะไรมั่ง เฮ้ยเอ้ยบ้านนี้มืดเว้ย เข้าไปดูหน่อยว่ามีอะไร โอ้ เนี่ยมันใครวะเนี่ย คุณเป็นใครเนี่ยอยู่ในยาเป็นมุมได้ มันต้องอยู่ในตามสคริปต์ที่เขียนไว้ เสียงสะแหบเลย เออผมไม่มีอะไรมั้ง เฮ้ยไอ้นี่นี่มันน่าจะหลาใช้ง่าย พูดอะไรวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อืมผม เออสรุปผมเป็นใครเนี่ย ฉันชื่อเอ็มวัส โอ้ไม่น่าเชื่อนะมี เอ็น พี ซี ที่พูดได้ด้วย ใช่แต่น่าแปลกเหมือนกันแหละที่ฉันพูดได้ แต่ ฉันมีอะไรให้นายช่วย ช่วยเหรอนายช่วยอะไร อืมฉันแน่น่าช่วยหาของหน่อย มันคือ emerald สีรุ้งนะ มันมี emerald สีรุ้งเลยเหรอโอ้กูไปละ เออไร้สาระจริงไง อืม ของก็ไม่ได้มันจะให้ช่วยหาของอีก มาขโมยของแถวนี้เล่นดีกว่า ไหนดูสิ ไม่มีอะไรเลย โอ้ธนู โอ้โห นี่ ได้ธนูแล้วขึ้นไปข้างบนดีกว่าอยู่ที่นี่มันไร้สาระเกินไปแล้ว มีทั้ง เอ็น พี ซี ที่พูดได้ ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้มี เอ็น พี ซี พูดได้ด้วย งงจัง โอ้ขึ้นขึ้น รถไฟรถไฟนะ โอ้อยู่นี่ โอ้มีแกะ เดี๋ยวก็จับทำแกะน้ำแดงกินแม่งเลย แล้วก็มีเหมืองที่จะไปต่อแต่น่าจะแบบติดกันแหละ มืดมืดหาเลยโอ้ โหเขียวชัดเจนดีเนี่ยกูตา ไวตายซะ ได้ลองธนูได้ไหม ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เอออยู่ที่นี่มันไร้สาระขึ้นไปแล้ว ไม่หาเอมเบอร์สีรุ้งเหรอบ้าจะมีได้ไงล่ะ เออไม่ติดอีก คุณต้องเขียนเองใช่ไหมเนี่ยเออว่า